เลือกอย่างไรระหว่าง Rejuran หรือ PRP นะคะสองตัวนี้เขาใช้ในการซ่อมสร้างฟื้นฟูผิวเด็กทั้งคู่ เอา PRP ก่อนเลย PRP เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เส้นเลือดหาได้ระดับหนึ่งนะคะ จะต้องมีการเจาะเลือด การที่จะสกัดตัว growth factor ออกมาได้เยอะค่ะ คนไข้ต้องพักผ่อนโอเคนะคะ มีการดื่มน้ำเพียงพอนะคะ ข้อดีของเขาก็คือ growth factor ที่ได้จากการสกัด PRP ค่ะ มันจะได้ปริมาณเยอะมาก เราสามารถที่จะฉีดทั่วหน้า แล้วก็มีสะกิดหน้าใส แล้วก็มาร์กจาก PRP โปะทับไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะคุ้มกว่า แต่ถ้าเป็นคนไข้ที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อย ไม่แน่ใจเรื่องการกินน้ำ หมอก็จะแนะนำ Rejuran เพราะว่า Rejuran เนี่ยอาจจะไม่ต้องแบบอาศัยความร่วมมือเยอะนะคะ Rejuran เนี่ยหนึ่ง syringe ของเขาจะมีสองซีซีนะคะ ก็คือจะฉีดหน้าแก้มทั้งสองข้างนะคะ หรือถ้าสมมติว่าอยากจะใช้เป็นตัว injector เนี่ยมันก็จะได้แบบเป็น dot เล็กๆทั่วหน้าเนาะ แต่ถ้าหมอจะแนะนำอ่ะฉีดร่วมกับอย่างอื่น เช่น Channel นะคะ สมมติ Rejuran เราฉีดตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เหลือ Channel ก็จะฉีดบริเวณที่เราไม่ได้ฉีด Rejuran ก็จะเป็นการครบหน้านะคะ สรุปก็คือดีทั้งคู่นะคะ ดูอีกทีละกันว่าของเราพักผ่อนได้ไหมเส้นเลือดโอเคหรือเปล่า แล้วอันเนี้ยให้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งในการที่เราจะเลือกเป็น Rejuran หรือ PRP นะคะ